เห็นไหมมันไปแล้วหรอกมันไปแล้วเห็นไหมนานเห็นไหมคะทุกคนไปแล้ว โอ้ <laughs>
เออ นั่น โอ้ มันตัวใหญ่แบบนี้ตัวนี้ โอ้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  นั่น มันจะยืนสองขาดู
Turn around. <laughs> This way. สวัสดีค่ะ ทุกคนสะใภ้ฟาร์มแดนจิงโจ้นะคะ คลิปที่แล้วเอพาทุกคนไปเลี้ยงวัวในฟาร์มกันแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาขายวัวกันค่ะ เพราะว่าวัวของเราที่จะต้องขายในปีนี้นะคะ ถึงเวลาต้องขายอีกแล้วค่ะ เป็นวัวที่ไม่ท้องนะคะ ก็คือไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็ประมาณสิบกว่าตัวนะคะ ที่อยู่ข้างหลังอะค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือจะมีวัวที่เราจะต้องขายแล้วก็เป็นวัวที่เราจะเก็บไว้ผสมพันธุ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไล่วัวเข้า cattle yard กันนะคะ เดี๋ยวพ่อกับลูกเขากำลังไปเอามอไซค์มาค่ะ เดี๋ยวไปไล่วัวด้วยกันนะคะ ไปจ้ะ ไปไล่วัวแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เอเจนต์เขาจะมารับวัวที่บ้านเรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปขาย ต้องบอกทุกคนว่าที่ออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีตลาดค้าวัวสองครั้งต่อเดือนค่ะทุกคน เอเจนต์เขาจะเป็นคนดำเนินการให้เราทุกอย่างเลยนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราค่ะ ที่เราจะต้องไปเองทุกครั้งที่เราขายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะขายวัวในจำนวนที่มาก แล้วก็สามารถที่จะไปดูได้ว่าเขาขายวัวให้เรายังไง ที่นี่เขาจะมีการประมูลราคากันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มานั่งดู Daddy แอนดรูของเราไล่วัวกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูว่าราคาวัวเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะนั่งถาม Daddy กันดูนะคะ
Yes. Look what Daddy doing. กล่องขนมอ๋อนู่น กล่องขนมนะคะทุกคนอู้ยเลอะหมดเลย ลูก แต่ละวันกินอย่างเดียว <laughs> What is bird? นกลูกนก นก
No.
นก เอ๊ Daddy and William, can you say นก
No.
นก <laughs>
ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่าช่วงนี้ราคาตลาดนะคะผันผวนมากเลยนะคะ ใครที่จะขายวัวก็ต้องรีบขายเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามีแนวโน้มที่ราคาจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้คือมันอาจจะแรงกว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วฝนดีมากราคาวัวก็เลยจะสูงขึ้น แต่ปีนี้มันก็คือมันผันผวนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ผันผวนทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนจะต้องเช็คราคาตลาดอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคนฟาร์มนะคะ แต่เอไม่แน่ใจนะคะว่าราคาตลาดที่ไทยจะเป็นยังไงจะเหมือนที่นี่หรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าราคามันผันผวนจริงๆค่ะ ทั่วโลกเลยนะคะ แม้แต่อเมริกานะคะ อเมริกาตอนนี้คือเขาอยากจะมาซื้อวัวที่ออสเตรเลียมากเลยนะคะ เพราะว่าค่าขนส่งช่วงนี้มันถูก คือราคาตอนนี้คือมันลดลงเรื่อยๆค่ะ อาจจะมีขึ้นเป็นบางครั้งนะคะทุกคน คือทุกคนต้องดูว่าตลาดโลกตอนเนี้ยคือมันไม่คงที่ค่ะ
มามามาเห็นไหมประตูนั่นเห็นไหมประตู <laughs> อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเล็กกลัววัวเหรอลูกอุ้ยอุ้ยกลัวเออมันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไรเย็บมันไม่ทำอะไรลูกมันไม่ทำอะไร Keep quiet keep quiet เงียบไว้ลูกเงียบไว้เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันไม่ไปเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้เออเงียบไว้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 อยู่เฉยๆลูกปล่อยให้มันไปก่อน <laughs> อีกลัวทำไมเห็นไหมนู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นไหมมันไปแล้วลูกมันไปแล้วเห็นไหมนานเห็นไหมคะทุกคนไปแล้วบายไปสามตัวบทจะไปก็ไปง่ายๆไปแล้วมันไปแล้วลูกมันไปแล้วไม่ต้องกลัวไปแล้วไปแล้วเห็นไหมมันไปนู่นแล้วลูกมันจะไปเข้าคอกวัวละ
นอกจากตลาดที่อเมริกาจะมีการผันผวนแล้วนะคะ ก็ยังมีประเทศจีนที่ค่อนข้างจะเหมือนกันด้วย โดยปกตินะคะที่ออสเตรเลียเราจะมีการส่งออกไปที่จีนเสียส่วนใหญ่นะคะ เป็นตลาดหลักเลย ก็ให้ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ
ไปเลยไม่งอ
ว่าตลาดแต่ละที่เป็นยังไง
เอ้ยดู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 สนุกสนานจริงๆวันหนึ่งสองโอ้ good boy สิสนุกจริงๆคุณดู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 เราทุกคนว่าสนไหมคะสนไหมดูอ้าวโอ้เอ๊ะเอ๊ะระวัง Don't do that. He just crying before. Careful. See, he doesn't want to touch. <sighs> Yeah, yeah, yeah. สอนดีจริงๆ โอ้ <laughs> ดูสิคะทุกคน ดูว่ามันอ้วน
Four, four, five.
Yeah เขาบอกว่าสิบ
One,
Yeah
two, three, four, five.
โอ้ยลูกฉัน
Eight, five.
Yeah ดูสิคะ ดูว่ามันอ้วนขนาดไหน How many kilo?
I usually get between Um, six to eight dries every year. I've got twelve this year.
Yeah. Twelve.
Uh, so just a few extra, not too many extra.
อ๋อเขาบอกว่าปกติประมาณ
I usually get
หกเจ็ดตัว แต่ปีนี้มีสิบสองตัวที่ไม่ท้อง อ้าว what about another bull?
I usually get at least six to eight.
Yeah, what about another bull, another bull you said that they're not pregnant? This is the own one, yeah, not the heifer.
Huh?
This is the own one, not the heifer.
These
This is a cows.
no, these these orange tags are heifers.
Oh. Oh.
Those other ones are cows.
How many cows?
Four cows.
Oh.
Eight heifers.
Four, um, four.
Oh.
As many.
Yeah, many. จ้ะ นับให้มันถ้านับมาถูก
One, two,
three
three, four.
four หนึ่งสองสามสี่เอาใหม่
This one.
หนึ่งหนึ่ง
No.
หนึ่ง
Uh,
สอง
หนึ่ง
yeah, I put them.
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
<laughs> เขาบอกว่ามีวัวสาวอยู่ประมาณแปดตัว
I need,
แล้วก็
I, I need,
เป็นวัว
I need,
วัวที่เคยผ่านการท้องมาแล้วสี่ตัวนะคะ
I need four.
ทั้งหมดสิบสองตัวที่จะขายวันนี้
Yeah, four.
เออ
Four out of a hundred and ten's not bad, is it?
เออแต่ละตัวนี่ไม่แน่นะคะ อาจจะเกือบพันกิโลเลยนะคะ
Yeah? Yeah. Four, four dry cows out of a hundred and ten.
Yeah, not bad, not bad. คือปีนี้ก็ not bad ก็โอเคค่ะ
Sorry, hundred fifty.
ฉันก็อยากดูพวกเธอใกล้ๆอะนะ แต่ละตัวน่ะ ดูสิ เห็นไหมคะ <laughs> อ้วนมาก แน่เอแน่ใจนะคะว่าจะมีคนซื้อไปทำเป็นแม่พันธุ์ต่อ ค่อนข้างแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เพราะว่ามีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
อีกจะลงอีก แล้วก็จกลงอีก เออ นั่น โอ้ มันตัวใหญ่แบบนี้ตัวเนี่ย โอ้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  นั่น มันจะยืนทองขาดู อืมมือนั่นมันตัวน้อยๆแล่นไปตัวเดียวที่แล่นไปไอ้บนคอกโอ้
เต็ม
มันเห็นคนมันก็แล่นหนีแล่นแล่นแล่นสองขา
เดี๋ยวมันพาไป กระโดดมา
แล่นกระโดด โอ้ มันเห็นคนมาทีตัวนี้เลยมาย่านเลยเออนั่นไปแล้วบัดนี้โอ้อาแบบนี้มันจะเกาอีหลีตัวนี้
Mm.
What are you doing?
I gotta go.
Hey, they're here. เดินหาลูกนะคะหาลูกไม่เจอ
Speak quiet. Put your hat on too.
อืม
Stay here.
โอ้ยไปกันได้จริงๆนี่แหละ
โอ้ย หมวกหายไปไหน เดินหาหมวก
หมดก็ย้ายเห็นเด้
นะโอ้
แย่งไม่
โอ้ get your stick, yeah, come on, come on, come on, have a look แล้ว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  It's a big truck.
Yeah, see?
You like it?
Yep.
Is the real one?
Huh?
Is the real one?
No, it's all one.
Oh, there is the old one, but this is the real one.
Yeah.
You want to be a driver?
Yeah.
Can't see you. เออ ลูกคนฟาร์ม ก็เป็นฟาร์ม <laughs> ฮะ ป้าเกิลเขามารับแล้วนะ ตัวเองก็ต้องไปแหละนู่นน่ะรถบรรทุกเข้ามารับแล้วว่าเห็นไหมกำลังคุยกันนะคะ ชอบตัวขาวๆนะคะทุกคน ตัวนู้นนะอยู่ตรงกลางอ่ะ คือเขาไม่สูงมากแล้วเขาอ้วนจริงๆ Tom, do you want to kiss mommy? โอ้ย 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 <laughs> เหม็นหนา Have a look, have a look เหม็นไหมไปละเขาบอกเขาจะเอาขึ้นทีละเจ็ดตัว
นี่ก็ยักตัว
เจ็ดตัว ขึ้นสองรอบละเอาขึ้นข้างบนนะชั้นสองเลยแล้วนะ ลูกก็ไปเฝ้ารออยู่ตรงนั้นนะคะไม่ได้กลัวเลยเห็นไหมคะ เดินขึ้นแบบเชื่องมาก See William, they scare of you. Back to mommy, come on. อย่าไปใกล้ มันกลัว มันกลัว ไม่ยอมขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว โอ้ยไป Go home. Say bye bye ดิ bye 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 วัว Bye bye, we go home. Bye babe. Bye bye อะไรดิ Babe bye ไม่ bye bye.
Yeah, forward.
Turn around. <laughs> This way. Come back this way. Oh, oh, oh. No.
Oops. I missed the